ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ แขวนพระปิดตาดีอย่างไร เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระปิดตาดีอย่างไร วัตถุมงคลประเภทพระปิดตานั้น นับได้ว่าได้รับความสนใจจากนักสะสมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะที่จัดสร้างโดยอดีตพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่า ผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ลือเลื่อง อาทิเช่น พระปิดตาเนื้อผงคลุกลัก ของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี ราชาแห่งพระปิดตาเนื้อผงที่มีค่านิยมสูงสุด หรือพระปิดตาเนื้อผงคลุกลัก ของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี จัดเป็นพระปิดตายอดนิยม ระดับต้นของประเทศไทย การบูชาแขวนพระปิดตานั้น นับว่าเป็นที่นิยมทั้งชายและหญิง เนื่องด้วยขนาดขององค์พระปิดตานั้น ส่วนใหญ่จะมีขนาดกำลังพอดี ไม่ใหญ่มาก และมีน้ำหนักเบา พร้อมมวลสารที่สำคัญ โดยส่วนใหญ่นั้นมักจะมาจากผงพุทธคุณและว่านต่างๆ ลักษณะขององค์พระเมื่อนำไปเลี่ยมอัดกรอบแล้ว มีความสวยงาม โดดเด่น สะดุดตาเป็นอย่างมาก ทำให้หลายท่านนั้นอยากจะทราบถึงพุทธคุณของพระปิดตาว่า ท่านให้พุทธคุณในด้านใด และมีข้อห้ามในการบูชาอย่างไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับพระปิดตากันเสียก่อน ว่าพระปิดตานั้นคือพระอะไร และเหตุใดจึงเรียกว่าพระปิดตา พระปิดตาคือพระพุทธรูปขนาดเล็ก หรือพระเครื่อง ลักษณะขององค์พระท่านเป็นการยกพระหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ มีประวัติเล่ากันเอาไว้ว่า ท่านเป็นอัครสาวกองค์หนึ่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อว่า พระควัมปติ หรือพระมหากัจจายนะ ซึ่งลักษณะการยกมือขึ้นปิดหน้าปิดตานั้น ท่านแสดงออกถึงนัยยะแห่งธรรม ซึ่งหมายถึงไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งปวง เป็นความดับสนิทของอาสวะกิเลสต่างๆทั้งหลาย ที่มิอาจมาแผ้วผลาญท่านได้เลย พระควัมปติหรือพระมหากัจจายนะนั้น ตามประวัติเล่ากันว่า ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีรูปงาม มีผิวเหลืองดุจดั่งทอง ทำให้พระภิกษุอื่นๆเห็นท่านตั้งแต่ไกลๆ เข้าใจผิดว่า คิดว่าเป็นพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จมา จึงได้ทำการลุกขึ้นยืนต้อนรับบ่อยครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เกิดเหตุประหลาดขึ้น มีเศรษฐบุตรคนหนึ่ง เห็นพระมหากัจจายนะ แล้วก็นึกคิดอกุศลในใจขึ้นว่า หากตนนั้นได้ภรรยาที่มีรูปงามอย่างท่านก็คงจะดี ทันใดนั่นเอง เขาก็ได้กลายเป็นหญิงขึ้นมาทันที ทำให้เขาอับอาย จนได้ย้ายถิ่นฐานที่อยู่เดิมไปอยู่ในเมืองอื่น ซึ่งในกาลต่อมา เศรษฐบุตรผู้นี้ก็ได้เข้ามาขอขมาต่อพระมหากัจจายนะ ที่ได้คิดล่วงเกินอกุศลแก่ท่าน จึงกลับกลายมาเป็นเพศชายดังเดิม ท่านพระมหากัจจายนะเถระจึงรำพันว่า อันความสวยงามในรูปกายของท่านนี้ทำให้เทพยดาและผู้คนต่างหลงใหล เป็นของมีโทษ เรียกว่า กาลวิตก เป็นหนทางแห่งการมัวหมอง เราควรจะเปลี่ยนแปลงสรีระเสียใหม่ ให้สิ้นซึ่งความสง่างาม รำพึงดังนั้นแล้ว ท่านจึงทรุดกายนั่งลงคู่บัลลังก์ ยกพระหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์ แล้วอธิษฐานเนรมิตวรกายให้มีรูปร่างอ้วนเตี้ยม่อต้อ มีพุงพลุ้ย สิ้นซึ่งความสง่างามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดว่าท่านคือพระพุทธเจ้า และผู้คนที่เห็นท่านก็ไม่เกิดความอิจฉาริษยานั่นเองค่ะ พระพุทธคุณของพระปิดตานั้น อิทธิคุณเน้นหนักไปในทางนิ่มนวล เมตตามหานิยม เสน่ห์ ลาภผล แคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ที่บูชาพระปิดตานั้น หากเป็นข้าราชการทหารตำรวจ ก็เชื่อกันว่า ถ้าเป็นผู้ชั้นผู้น้อย การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้รับความเมตตา เป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย แต่ถ้าเป็นชั้นผู้ใหญ่ ปกครองชั้นผู้น้อยกว่า ก็จะเกิดเมตตาบารมี ลูกน้องรักใคร่เคารพเชื่อฟัง สำหรับบุคคลทั่วไป การแขวนพระปิดตานั้น ก็จะหนุนโชค หนุนดวง ทำมาค้าขาย ก็จะเกิดเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทาง มวลสารโดยส่วนใหญ่ที่ครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนนั้น ท่านนิยมในการนำมาทำพระปิดตา ก็จะมีอาทิเช่น ว่านมงคล 108 ชนิด อาทิ ไม้ไก่กุก กาฝากรัก กาฝากมะยม กาฝากมะขาม มาผสมเข้ากับผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ ซึ่งมวลสารเหล่านี้ล้วนมีพุทธคุณในตัว ประกอบกับการอธิษฐานจิต และผงต่างๆ ที่เน้นไปในทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนในด้านของคงกระพันชาตรีนั้น มีหลายปัจจัยประกอบกันอยู่เช่น กำลังจิตของผู้ที่ปลุกเสกพระเอง โดยผู้ที่ปลุกเสกนั้น ถ้าเป็นผู้ที่มีกำลังสมาธิมั่นคง อย่างน้อยในระดับฌานสี่ขึ้นไป เป็นผู้เจริญกสิณต่างๆ ได้อย่างช่ำชอง เช่น กสิณดิน กสิณไฟ หรือกสิณน้ำ ก็จะทำให้เกิดพลานุภาพทางด้านอยู่ยงคงกระพันอีกด้วย พระทุกองค์ที่ปลุกเสกมาด้วยพุทธคุณ ไม่ว่าจากที่ไหน สำนักใด หากปลุกเสกหรืออธิษฐานจิตด้วยกระแสพุทธคุณ ก็ไม่มีข้อห้ามอะไรมาก นอกจากศีลห้าเท่านั้น พระเครื่องล้วนแต่สร้างด้วยพลังแห่งพุทธคุณ เพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงพุทธองค์ หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา ให้เรานั้นระวังกาย ระวังใจ ประพฤติดีอยู่เสมอ เพราะขณะที่เราคล้องพระก็เหมือนกับที่เราอาราธนาพระพุทธองค์ให้ติดตามไปคุ้มครองเรา ดังนั้นเพื่อเป็นการฝึกให้ศิษย์รู้จักรักษาศีลทางอ้อม จึงมักจะมีข้อห้ามต่างๆ ในการแขวนพระหรือบูชาพระ เพื่อให้เราไม่ประมาท ดังนี้ 1. อย่าใส่พระขณะหลับนอนกับผู้หญิง ควรจะถอดพระ เอาพระไว้ที่สูงเสียก่อน 2. อย่าใส่เข้าสถานที่อโคจร เช่น สถานที่ค้ากาม ช่องโสเภณี 3. ห้ามพูดด่าพ่อแม่ตนเอง หรือพ่อแม่คนอื่นโดยเด็ดขาด นี่คือเป็นข้อที่สำคัญต้นๆ ของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ห้ามไว้ค่ะ 4. ไม่ควรใส่พระเครื่องต่ำกว่าเอว อย่างน้อยควรจะอยู่ในระดับหน้าอก หรือกระเป๋าเสื้อขึ้นไป 5. ไม่ควรใส่พระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังรวมกับพวกของต่ำ เช่น อีเป๋อ ไอ้งั่ง การใส่พระลอดใต้ราวผ้าหรือราวบันได พระเครื่องนั้นถ้าปลุกเสกโดยอาราธนาบารมีแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์มาประสิทธิ์ประสาทแล้วล่ะก็ไม่มีทางที่จะเสื่อมได้เลย ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม ถ้าจะมีความขาดหายของพลังงาน ก็อาจจะขาดหายไปของพลังงานจากเทวดาที่ดูแลรักษาพระเครื่องนั้น เพราะเทวดาท่านจะไม่รักษาในที่ที่มีบุญกุศล หรือในที่ที่สกปรก หรือของไม่ดีต่างๆ โบราณท่านจึงบอกกล่าวเอาไว้ว่า ไม่ควรใส่พระไปยังสถานที่ต่ำๆ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงค่ะ แต่ถ้าหากเลี่ยงไม่ได้ และไม่ได้ตั้งใจ หรือพลาดพลั้งเผลอไป ก็ให้กล่าวอาราธนาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทวดาอารักษ์ ให้ท่านกลับมาปกปักรักษาได้เช่นเดิมค่ะ การเลือกพระปิดตามาบูชานั้น หากต้องการพระปิดตาที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยม ย่อมมีราคาแพงและหายาก จึงไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพระปิดตาราคาแพงเสมอไป มีครูบาอาจารย์ต่างๆ มากมายหลายท่านในประเทศไทยที่ท่านได้สร้างพระปิดตาเอาไว้ได้อย่างเข้มขลัง มีพุทธคุณเมตตามหานิยมที่ดี ขอให้เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา มีศีลาจารวัตรที่ดีก็เพียงพอแล้วค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ